โลกของเราไปไกลมากแต่ไม่คิดว่าจะไกลมากขนาดนี้ ขนาดที่มีคอมพิวเตอร์จอพับ ทั้งบางทั้งเบา ทั้งเป็นแล็ปท็อป เป็นแท็บเล็ตไปในตัวกับ HP Spectre Fold จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
Diving deep into the waves, babe. I know that you want it too. It's a risk worth taking, even if it's over soon.
นี่เลยค่ะ HP Spectre Fold มองดูแบบนี้เหมือนจะเป็นแล็ปท็อปธรรมดาใช่ไหมคะ จริงๆ ผิวสัมผัสมันดีมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งวัสดุที่เขาใช้นะคะเป็น Vegan Leather ค่ะ ที่มากับสีเครื่องที่มีชื่อว่า Slate Blue ค่ะ ตัดกับโลโก้ HP ต้องบอกเลยนะคะว่าโลโก้ HP ตัวนี้เป็นการนำอักษรแบบขีดตรงมาต่อกันค่ะ เก๋มากไม่ใช่ HP แบบหัวกลมๆ อีกต่อไปแล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังเงาแล้วก็ดูแบบ Luxury หรูหราด้วย รอบตัวเครื่องค่ะจะมีปุ่มเปิดปิดเสียงค่ะ ปุ่ม power แล้วก็ช่อง ยู เอส บี ซี แบบ Thunderbolt มาให้ด้วย ไมโครโฟนจะมีมาให้ถึง สอง จุดด้วยกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือลำโพงค่ะที่มีมาให้มากถึง สี่ จุดเลย เรียกได้ว่าถูกใจสายเสพคอนเทนต์ชอบดูหนังแบบเสียงดังกระหึ่มแน่นอนค่ะ ลำโพงตัวนี้นะคะเป็นลำโพงระดับโลกเลยอย่าง บี แอนด์ โอ ค่ะ แต่สำหรับใครนะที่กังวลเรื่องว่าพอร์ตจะพอไหมให้มาสองช่องแบบนี้ไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะ เพราะว่าเปิดกล่องมาเนาะจะเจอเจ้า dongle ที่เขาแถมมาให้ด้วยค่ะ หัวนะคะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี Type A ค่ะถึง สอง ช่อง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อีก หนึ่ง ช่องนั่นเอง เรียกได้ว่าเสียบกันให้จุใจไปเลยค่ะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ ความรู้สึกมันจะเหมือนแบบเหมือนเปิดสมาร์ทโฟนจอพับได้เลยค่ะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ใหญ่ขึ้นมา มันจะยิ่งบางแล้วก็สะใจมากขึ้นเวลาดูจะได้เห็นแบบเต็มเต็มตานะคะ มาพร้อมกับแป้นพิมพ์ไร้สายพร้อม touchpad แบบ Wireless Charging นั่นเองค่ะพอยกแป้นพิมพ์ออกเราจะเห็นหน้าจอที่ใหญ่และคมชัดค่ะ เพราะเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเลยทีเดียว ความละเอียดค่ะจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล เปรียบเทียบง่ายๆนะ ความละเอียดระดับนี้คือเปรียบเทียบเหมือนเราดูจอโรงภาพยนตร์ IMAX อะค่ะทุกคน ดูชัดจัดเต็มความละเอียดนี่คือเนียนกริบแน่นอนค่ะ มีค่าสีตรงตามมาตรฐาน VESA True Black ห้าร้อย ค่ะ ที่จะช่วยถนอมสายตาของเราอีกด้วย ดูได้แบบสบายตาเลยค่ะ ซึ่งอย่างที่หลายๆคนได้เห็นตอนกิฟต์ไลฟ์ที่พารากอนนะคะว่าของจริงจอใหญ่แล้วก็สวยมาก สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ จริงๆเขาบอกว่าตัวนี้เป็น three in one นะคะ ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สาม ของจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้งานแบบแล็ปท็อปนะคะ หรือแท็บเล็ตเนี่ย ปรับรูปแบบการใช้งานได้เยอะมากๆค่ะ ตามที่เราสะดวกได้เลย ไฮไลท์อีกอย่างที่น่าสนใจคือปากกา Stylus Pen ค่ะ ซึ่งเป็นของ HP Spectre Fold โดยเฉพาะค่ะ เอาแหละมาดูกันอีกรอบนะคะว่าสรุปแล้วเจ้าตัวนี้มันสามารถใช้งานได้กี่รูปแบบกันบ้าง three in one ที่น้องกิฟบอกเนี่ยมัน three ยังไงนะคะ เริ่มที่แบบแรกค่ะ คือแบบ Laptop Mode ค่ะ จะใช้งานหน้าจอขนาด สิบ สองจุดสาม นิ้วใช้เป็นคอมพิวเตอร์ได้ตามปกติเลยค่ะ แบบที่ สอง ค่ะ แบบ Laptop Mode with Touchpad นะคะ โดยลากแป้นพิมพ์นะคะ ลงมาจากที่มันเชื่อมกันเนาะ จะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเป็น สิบสี่ นิ้วนั่นเอง พร้อมกับพื้นที่ Touchpad ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ แบบที่ สาม ค่ะ Tablet Mode ค่ะ โดยที่เราเนี่ยดึงแป้นพิมพ์ออกมานะคะ เราก็สามารถใช้เป็นแท็บเล็ตได้ขนาดใหญ่จัดเต็มเต็มตา สิบเจ็ด นิ้วไปเลยค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ย Tablet Mode สามารถเอาแป้นพิมพ์มาใช้งานควบคู่กันไปได้นะคะ ก็อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นจาก Tablet Mode กลายเป็น Desktop Mode กันเลยค่ะ แต่ใครนะที่ใช้ในโหมดของ Desktop Mode เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยมันจะล้มหรือเปล่าอย่างที่น้องกิฟตั้งให้ดูตอนนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีขาตั้งให้นะคะ ซึ่งขาตั้งเนี่ยทุกคนเขาคิดมาแล้วด้วย เขาไม่ใช่แบบอยู่ดีๆ ก็ตั้งได้ขนาดนี้แบบไม่ได้คิดคือบอกเลยว่าไปหาข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่าการเอียงองศาของด้านหลังอะค่ะ มันเอียงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศา เป็นขณะที่เราดูจอปุ๊บมันจะแบบพอดีกับสายตาระดับสายตาเราทำให้เวลาทำงานเนี่ยมันสบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เราพูดในเรื่องของการใช้งานไปแล้วใช่ไหมคะ มาดูเรื่องของสเปคกันบ้างค่ะ หลาย ๆ คนที่จะตัดสินใจซื้อไม่ซื้อก็น่าจะเป็นเรื่องของสเปคกันใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะมีชิปเซตประมวลผลอยู่ที่ Intel Core ไอ เจ็ด ค่ะ และชิปประมวลผลกราฟิกเป็น Intel Iris Xe Graphics นั่นเอง โอ้โห ทั้งแรงเร็วละเอียดแบบนี้นะคะ คือจึ้งมาก ๆ เรื่องของแรมนะคะให้มาที่ สิบหก กิกะไบต์ค่ะ ส่วน ROM เนี่ยให้มาแบบจุใจมากถึงหนึ่งเทราไบต์เลยค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นสายชอบกล้องชอบถ่ายรูปนะคะ เรื่องกล้องเนี่ยจะเป็นกล้องแบบ เอช ดี Camera ค่ะ ความละเอียดสูงถึง ห้า ล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบสแกนใบหน้าพร้อมกับ เอ ไอ ค่ะ จริงๆ กล้องเนี่ยเขามีหลายเลนส์ให้เราเลือกมากเลยนะ ตอนที่กิฟไลฟ์ที่พารากอนหลายๆ คนน่าจะเห็นว่าสามารถปรับได้สามารถ generate สามารถแยกบุคคลได้ tracking บุคคลได้คือแบบเลิศมากปรับพื้นหลังเป็นวงเป็นเบอร์ทำได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ระบบปฏิบัติการเป็น Windows สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เสริมเข้ามาค่ะ รองรับการใช้งานได้ดีเยี่ยมค่ะ ทั้งเรื่องของประสิทธิภาพเองแล้วก็ความปลอดภัยของตัวคอมพิวเตอร์ค่ะ
การใช้งานของโปรแกรม Microsoft ก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยสามารถเชื่อมต่อ Account ได้ง่ายๆ เพียงคลิกเดียวก็จะ sync และสามารถเชื่อมต่อได้ทุกโปรแกรม เขียนอีเมลได้ง่ายและดียิ่งขึ้นด้วย Microsoft Editor
เรื่อง เอ ไอ ที่มาพร้อมกับ Auto เอช ดี อาร์ ที่จะมาช่วยเรื่องของการปรับความสว่างภาพแล้วก็สีสันให้สดในการเล่นเกมทำกราฟิกนะคะ ให้สวยสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือจะเป็น Direct Storage ค่ะ ที่ช่วยให้สามารถโหลดเกมไฟล์ที่มันแบบขนาดใหญ่ๆ ที่มีความละเอียดสูงๆ เยอะๆเนี่ยในเวลาที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ คอ gaming เกมเมอร์นี่คิดว่าชอบมากๆแน่นอนค่ะ แรงขนาดนี้ฟีเจอร์อีกอย่างที่พลาดไม่ได้เลยคือเรื่องของการแบ่งหน้าจอเวลาเราทำงานค่ะ หลายคนน่าจะเป็นเหมือนกิฟว่าอยากทำงานหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งขอดูอะไรที่ฉันอยากดูได้ไหม เครื่องนี้เจ้าตัวนี้ก็สามารถแยกหน้าจอได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สอง จอ สี่ จอ สาม จอ เราสามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ ที่สำคัญสามารถเลื่อนแป้นพิมพ์ลงมาเป็น touchpad ได้ด้วย ซึ่งจะแบ่งครึ่งก็ได้หรือว่าจะสร้างเป็นหน้าต่างแยกแบบนี้ก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่อยากนำเสนอมากๆเลยค่ะ คือเรื่องของปุ่มเปิดและปิดกล้องบนขอบจอ เคยไหมคะหลายๆคนที่เวลาเราเรียนออนไลน์เราประชุมงาน work from home แล้วแบบบางทีเราเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็น accident มากๆ ลืมปิดกล้องแบบนี้ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเขามีระบบให้เราแบบเปิดปิดได้เวลาที่อ่ะเราลุกไปเข้าห้องน้ำเราลุกไปทำธุระอะไรแบบนี้ค่ะ เราสามารถกดปิดกล้องเพื่อ save ตัวเองได้เลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะใครที่เป็นสายที่ชอบใช้แบบต่อเนื่องเนาะยาวๆเนี่ยสามารถใช้ต่อเนื่องไปเลยค่ะ ได้ เก้า ชั่วโมง ใครนะคะที่ต้องเสียบสายชาร์จนี่ก็ไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะ เพราะเขาสามารถใช้ fast charge นะคะได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าชาร์จปุ๊บเต็มปั๊บแน่นอน เอาจริงๆแล้วนะ ถ้าให้กิฟสรุปว่าเจ้าตัวนี้เหมาะกับใครบ้างค่ะ กิฟคงมองภาพว่าเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเป็นสิ่งที่เหมาะกับหลายคนมาก คือหนึ่งเลยนักเรียนนักศึกษาน่าจะชอบ เพราะว่าเขามีปากกาให้ด้วย เอาไปใช้จดใช้บันทึกต่างๆ คนที่เป็นกราฟิกนะคะต้องชอบมากๆแน่ๆ เพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ความละเอียดสูง แล้วก็ภาพที่ได้นะคะกับสิ่งที่เราเอาไปทำงานกราฟิกออกมามันจะตรงกัน อันนี้เป็นข้อที่กิฟรู้สึกว่าคือจุดขายของเจ้าตัวนี้มากๆจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าใครที่แบบว่าอยากซื้อหนึ่งได้ถึงสามตัวนี้จบครบจริงๆค่ะ เรื่องของราคาค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ดูเหมือนจะราคาสูงมากใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเทียบกับฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Hp Spectre Fold ค่ะ เหมือนที่บอกไปตอนแรกค่ะว่าโลกของเรานี่เปลี่ยนไปไกลมาก แต่ไม่คิดว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้ค่ะ คอมพิวเตอร์จอพับได้ที่ทั้งบางฟังก์ชันเยอะแล้วก็สเปคแรงแบบสุดๆไปเลย ใครนะคะที่อยากลองเล่นลองสัมผัสกันก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะคะ ตัวนี้คิดว่าใครได้ไปลองเล่นไปสัมผัสน่าจะถูกใจมากๆแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเทคโนโลยีเจ๋งๆแบบนี้gadget ล้ำๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ceemeagain เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จะมีgadget เจ๋งๆ อะไรมาป้ายยาอีกรอติดตามนะคะ บ๊ายบาย
I'm tired of the people that talk about nothing, and I'm not wasting this moment. Even I know that letting you go would be crazy. Think you know I want you for myself. I don't need anybody else when I leave this place.